พวกนายคงที่จะไม่ได้ว่าอะไรฉันใช่ไหมถ้าเกิดว่าฉันจะบอกว่าคลิปนี้น่ะมันเป็นคลิปดอง พอดีว่าช่วงนี้ไอหูมันดูไม่ค่อยว่างนะ ก็ถือซะว่าเอาไปดูก่อนที่ตัวมาซาชิมันจะมาแล้วกันนะ ที่ฉันไม่ได้แถเลยจริงๆนะ
อยากได้อะซิ นกแน่นอน
ไม่เชื่อเหรอ เออช่างมันเถอะ
ดองเก่งซะจริง
I wonder if you know how they live in Tokyo. If you see me, then you mean it, then you know you have to go Fast and Furious. ยิ้มยิ้มยิ้ม Fast and Furious ยิ้มยิ้มยิ้ม I wonder.
สวัสดีทุกตัวกันด้วยนะยินดีต้อนรับทุกตัวเข้าสู่เกม Housamo กันเหมือนเดิมเลยนะ แน่นอน และในรอบนี้เนี่ย เกมมันก็ได้อัปเดตอีเวนต์ summer มา ซึ่งแน่นอนว่า มันเป็นชุดว่ายน้ำอีกแล้ว อีเวนต์ที่แล้วก็ชุดว่ายน้ำอีเวนต์นี้ก็ชุดว่ายน้ำ
เอะอะไรก็จับผู้ชายมาแก้ผ้า
และฉันก็ชอบด้วย <laughs> และที่ฉันอยากได้เนี่ยมันอยู่ตรงกลางเลย ไอ้มอสตัวนั้นน่ะ คงไม่ต้องสงสัยว่าทำไมฉันอยากได้ ก็เพราะว่าแก บวม เอาละเพื่อความรวดเร็ว เริ่มต้นที่ตัวแรก
เงียบ กดแบบไม่เสียดาย <laughs> จะไปหวังอะไรกับการสุ่มครั้งแรก มันก็คงที่จะฟ้า เนี่ยฉันว่าแล้ว มันต้องฟ้าอยู่แล้ว มันเป็นพิธีมันเป็นพิธี ใช่ใช่มันคือพิธีน่ะ ฟ้าแหละ ม่วงเถอะนะม่วงม่วงม่วงเร็ว
โอเคฟ้า
ใบที่3นะ ขอม่วงอมฟ้าได้ไหม <laughs> ม่วงอมฟ้ามันบอก ฉันไม่มีม่วงอมฟ้า มันมีแต่ฟ้าอย่างเดียว
ก็ได้ แต่ว่า ขออย่าซ้ำได้ไหม
ใบที่4นะ
มา ขอมอสได้ไหมอ่ะ
ฟ้าอีกแล้วเหรอ สาบานว่ามันอยู่ในโร โอเค เหลือ10ตัวละ ฉันว่าฉันควรที่จะสุ่มรอบเดียวเลยดีกว่านะ
มา งาม
เหลือ27
มา ขอมอสเถอะให้เป็นสิริมงคลฉัน ฟ้า
นั่นแหละมอส มอสจ้าขอบคุณนะ
ถือว่าเป็นล้างดีหรือเปล่าเนี่ย ไหน
อู้ม่วง ลางดีลางดี
ฮาติ โอเค ก็ยังไม่มีก็ถือว่าเป็นลางดี
อ๋อฟ้า จะบอกว่าเป็นลางดีแค่รอบเดียว มา โอ้บารอง หล่อนะหล่อหล่อ หล่อ ทำไมพวกนายมองหน้าฉันอย่างนั้นล่ะ <laughs> หมอเธอ เออม่วง อยากได้มอสอะ เน้นขอเน้นมอสแบบเน้นๆเออ <laughs> ขอบคุณมอส ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างฉัน ก็นะ เวลาอยากได้นะมันก็จะมาหาเองโดยที่ไม่ต้องสุ่มยากเย็นเหมือนกับ ไอ้หมอตัวนั้นน่ะนะ อ่ะ quest ของเราแน่นอนว่าแค่นี้ก็เสร็จแล้ว <laughs> ไม่ได้อยากได้อะไรเพิ่มแล้วจริงๆเนนโอเค3ดาว โอ้ เอ๊ะโกเอมอนนี่เรามีหรือยังนะ น่าจะยังมั้ง ฟ้า เออม่วง กันลินโอเค ทำไมฉันดูไม่ค่อยดีใจเท่ากับได้มอสเลยวะ <laughs> อย่างนั้นก็ถือว่าเป็นของแถมแล้วกันอ่ะ หมดแล้ว โอเค โห ก็ถือว่า ดีนะ ได้ตัวละครที่ไม่ได้อีกหลายตัวเลยอ่ะ ดวงฉันน่าจะมาแล้วมั้ง แต่ว่าน่าจะมาผิดเวลาไปนิดนึงนะ ควรจะมาตั้งแต่อีเวนท์ที่แล้วมากกว่านะ <laughs> เฮ้ยฉันเพิ่งสังเกต มอสข้างล่างกับมอสข้างบนมันเรียงเหมือนกันเลยอ่ะ ทำไมฉันรู้สึกสัมผัสได้ถึงแผนการอะไรบางอย่างที่มันคล้ายๆกับทาดาโทโมะจังเลยนะ นี่นายมีประเด็นแน่ๆเลยนะเนี่ยเดี๋ยวว่าฉันคิดมาก เลย คิดมาก อ่ะ รอบนี้เราจะใช้ตั๋วให้มันหมดไปเนาะไอเหลือ10ตั๋วเนี่ยมา เริ่มที่ตั๋วแรก10ตั๋วสุดท้าย ไง ก็ ลุงดากอน อ้าวนี่ฉันยังไม่ได้มีลุงเหรอ
可
เอ้า ฉันนึกว่ามีตั้งนานแล้ว อ่ะอย่างนั้นก็ถือว่าดี ตัวต่อไป เขาอัสลานได้ไหม อย่า <laughs> เฮ้ยจริงดิ ไม่ได้แต่โอ้ โยชิโตะ เอ้ยเรายังไม่มีนะ เอาละ รู้สึกว่าโมริทากะเราจะได้ เมียเพิ่มใช่หมายถึงรุ่นน้องรุ่นน้องใช่ใช่ คิดมากคิดมาก คิดมากเลย คิดมาก ผมว่าไอ้นี่มันควรต้องการยานะยาอะไรเหรอยาเลยยาเลย อ่ะอย่างน้อยกลุ่มพักเกนชิ4ดาวเราก็ได้มาอีกตัวหนึ่ง เลิศ มาต่อ อ่ะฟ้า ดูดากอนอีกแล้ว โอเค ต่อ มาอัสลานนิดนึงก็ได้มะ นิดนึง ฟ้าอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะลุง เอ๊ลุงดากอนมันเริ่มแปลกๆกันนะ อ่ะฟ้า อ้าวมอสมา <laughs> ลุงบอก ลุงรู้สึก ไม่อยากให้แล้วลุงปล่อยมอสกลับไป แย่ลุง โอ้โหฟ้า ชูอิจิโอเคโอ้ตัวนี้เรายังไม่มี ชูอิจิโอเค อย่าเผลอเรียกผิดเป็นชูอิจิก็พอ อู้ม่วง อินิกมา ฉันมีแล้วอะ เฮ้ย สองตัวสุดท้าย มา ม่วง ขอที่มันอยู่ในโลได้มะ <laughs> อยู่ในโรจริงนะ แต่มันก็คือไอ้มอสตัวเดิม เพิ่มเติมคือมันรักฉัน <laughs> นี่นายรักฉันเหรอฮะ หรือว่าเห็นฉันบ่นว่าฉันอยากได้นายนายก็เลยผมหาฉันรัวๆเลย ตอบฉันมาสิ อย่างนั้นก็ถือว่าดีแล้วกัน เอา artifact ใช่ใช่เออใช่ใช่ artifact ตัวสุดท้าย อันนี้เราสุ่มไม่เล่นแล้ว ม่วง เอาลุง <laughs> chapter 14 ลุงบอกเมื่อไหร่หลานจะเล่นถึงด่านลุงจ๊ะ บอกเลยว่าอีกยาวลุงเพราะอะไรผมไม่อยากตีฟูชี ไม่อยากตีมังกรอ่ะ โอ้ฟ้าอีกแล้ว โอ้โห โอเคฟ้าออกมาเลย โอ้ม่วง อ้าวอ๋อแนน แน่นอนว่าเราก็มีแล้ว รู้สึกว่าคลิปนี้แนนจะออกมาเยอะเลยนะแนน นี่ฉันได้แนนครบนะ เหลือแค่3รอบนะ มา ขออัสลานได้ไหม ไม่ก็ได้ โอเคฟ้า
Bombastic side eye.
คุณพ่อสิงโตออกมาแกล้งฉันใช่ไหม เกลียดอะ มา2รอบสุดท้าย เอาเป็นว่าสุ่มเล่นๆแล้วกันเนาะ เล่นจริงๆไม่ได้คาดหวังเลย ฟ้า โอเคเฮียเค ขอบคุณ มารอบสุดท้าย มา เอิ่ม อ่ะถ้าแบบอารมณ์ตอนนี้นะ มอสมันคงแบบว่า นายต้องการฉันไม่ใช่หรือไงฉันก็มาหานายแล้วนะ ประมาณนั้น มอสดูปากฉันนะ ขอบคุณ นายมาแค่นี้ฉันก็อิ่มแล้ว <laughs> มันก็ยังจะโผล่มาเป็นตัวสุดท้ายอยู่นะมอส แสดงว่ามันก็อยากให้เราได้มันจริงๆ โอเคได้ใจฉันไปเต็มๆไม่ต้องหรอกมอสไม่ต้องห่วง เอาล่ะเดี๋ยวเราว่าไปดู costume กันดีกว่ามาไอตัวที่เราสุ่มได้ในครั้งนี้ อ่ะ นี่ อ่ะอยู่ตรงนี้เลยโอเค มอสนี่ชุดนี้ แน่นอนว่าต้องเป็นชุด2 <laughs> บวม นี่แหละที่ฉันต้องการ โอเคชุด3ก็ดูไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ บวมทำไมฉันต้องเน้นเสียงวะ อ่ะฉันใส่ชุดแรกก่อน ต่อไป กันลินอยู่ไหนวะกันลิน อ่ะนี่ไง เดี๋ยวนะ ชุดแรกกับชุดสองมันต่างกันไงอะ อ๋อ มันเป็นสายรัดอยู่ตรงอกอะ ชุดสาม ฉันเอาชุดแรกดีกว่า <laughs> ไม่ต้องถามแล้วว่าทำไม โอเค งั้นคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วนะ อย่างน้อยเราก็ได้มอดตามที่เราอยากได้ เดี๋ยวเราค่อยไปปั้นแกทีหลังเอาแล้วกันนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกตัวสำหรับการติดตามนะ เราไปแล้ว บาย บาย เดี๋ยวเราว่าเราฟาร์มอีกสักตาดีกว่านะ ทินดาลอส ฝากที
お前からチャンネル登録ありがとうだぜ。
มา ครบแล้ว ไหนดูซิรอบสุดท้ายนี่มันจะได้ใคร ฟ้า ก้อนละ ทาราโทโมะช่วยฉันที